สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ศิวารีนะคะพาทุกท่านมา งานเลี้ยงดินเนอร์ของ เอส เอ็ม อี โตเกียวกับ เอส เอ็ม อี กรุงเทพนะคะท่านผู้ชมคะขณะนี้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยกำลัง present นะคะถึงเรื่องงานบริษัทของตัวเขาในการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะบรรยากาศรอบๆนะคะท่านผู้ชมคะก็มีผู้ประกอบการไทยจำนวน สามสิบ บริษัทนะคะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อีก สามสิบ บริษัทค่ะก็มาร่วมงานก็โอเค good good you you speak is good <laughs> โอเคน้องเขากลับจาก present บนเวทีค่ะเป็นผลไม้อบแห้งนะคะ ค่ะก็ประมาณหกสิบท่านนะคะหกสิบบริษัทที่เรามาร่วมดินเนอร์ระหว่างผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โตเกียวญี่ปุ่นค่ะ ก็หวังว่าการการการร่วมงานในครั้งนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็จะก่อให้เกิด partner ซึ่งกันและกันระหว่างผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โตเกียวและผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยเราจำนวน สามสิบ บริษัทค่ะท่านผู้ชมคะ ก็ดีค่ะการจัดงานครั้งนี้ขอให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกันและกันนะคะระหว่างผู้ประกอบการนะคะแม้เราจะอยู่ไกลกันแต่ว่าการเชื่อมความสัมพันธ์ในครั้งนี้ขอให้เกิดมิตรภาพที่ดีงามระหว่างกันค่ะท่านผู้ชมนะคะงานเลี้ยงคืนนี้คาดว่าน่าจะเลิกประมาณสักสามทุ่มค่ะ ค่ะ ผู้ประกอบการบางท่านก็มาจากภาคเหนือนะคะบางท่านก็มาจากภาคใต้ค่ะ ดีค่ะดีค่ะดิฉันมาร่วมงานแล้วรู้สึกประทับใจวันนี้ดิฉันได้ partner ประมาณสิบบริษัทค่ะก็พยายามที่จะยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมของ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ญี่ปุ่นนะคะว่าเขามีไลฟ์สไตล์มีวิธีการดำเนินงานอย่างไรบ้างค่ะ เราก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะไม่ใช่ว่าเรา จะ วาง position ของเราว่าเราต้องการอย่างไรแล้วเราไม่รู้ว่าญี่ปุ่นต้องการอย่างไรค่ะ นี่บรรยากาศรอบๆงานนะคะ สวัสดีค่ะ ทำเกี่ยวกับตัวไหนคะเนี่ย ทางด้านสิ่งทอค่ะชื่อสิริวารีค่ะ สิ่งทอค่ะค่ะ อยู่ที่ไหนคะ อยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะนี่เพื่อนๆเข้ามาทักทายค่ะ ก็ เป็นดีๆที่เกิดขึ้นนะคะดิฉันนี่สนับสนุน ที่จะร่วมพันธมิตรทางธุรกิจกับญี่ปุ่นมากกว่าจีนค่ะดิฉันประกาศมาตั้งแต่ต้นว่าดิฉัน เห็นด้วยและสนับสนุนการลงทุนไทยญี่ปุ่นค่ะ ผู้ประกอบการญี่ปุ่นน่ารักทุกท่านค่ะ ค่ะดิฉันก็พยายามให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม วิส วิสทอนวิสทินอะไรเนี่ยค่ะจำชื่อโรงแรมไม่ได้อีกละ นี่คือนิสัยที่ไม่ดีของสิริวารีค่ะ ไม่ค่อยจะจำชื่อว่า อยู่โรงแรมอะไร แต่อยู่ชั้นที่ ยี่สิบหก ของโรงแรมค่ะ มองออกไปก็จะเห็นโรงแรมโซฟิเทลค่ะ ของเซ็นทรัลนะคะ จำนวนของผู้ประกอบการ ไทย สามสิบ ท่านนะคะ สามสิบ บริษัท จำนวนของผู้ประกอบการ ญี่ปุ่นโตเกียวก็ สามสิบ บริษัทค่ะ ค่ะ same same ค่ะ ก็โอเค ดิฉันก็หวังว่าการพูดคุยการดินเนอร์ครั้งแรกนะคะ ของการร่วมมือทาง ธุรกิจของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โตเกียวกับ เอส เอ็ม อี ไทยกรุงเทพนะคะเป็นครั้งแรกที่เราจัดที่ทาง ทางทางญี่ปุ่นเป็นคนจัดนะคะ ทางญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพนะคะ เราเป็นแค่ผู้รับเชิญร่วมงานในครั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ nice มากค่ะสำหรับดิฉันคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ nice มากค่ะ เรามีโอกาสที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยน ทัศนะความคิด เป้าหมายทางธุรกิจร่วมกันนะคะ ไม่ว่าตัวของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่หวังว่าจะมาเอาเราเป็น partner เขาจะมีเป้าหมายทางธุรกิจอย่างไร และเรา ที่จะร่วม partner กับเขาเรามีเป้าหมายทางธุรกิจอย่างไรบ้างค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็คงพอแค่นี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าถ้ามีการ matching หรือการร่วมลงมือร่วมลงทุนด้วยกันระหว่างไทยกับประเทศไหน ดิฉันก็จะถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ขอบพระคุณ